สบายดีพี่น้องมาสุขุสุคนอ้นจะมาแจ่วกบเด้อจ้ะพี่น้อง แจ่วกบแจ่วเขียดนี่กะเสากุ้งเพิ่นได้ จี่มะเขือให้กะจี่หอมแดงหัวผักบัวพี่น้อง
เอาบ่ปลาแดก
บ่เอาแต่น้ำปลาเป็นนัวก็ได้
เอาใส่
หลังจากตำแล้วเราอ้นก็จะมาใส่เขียดนะพี่น้องเด้อ กบ ที่ก้านเมื่อคืนนี่แหละพี่น้อง เนี่ยอ้นก็สิมาตำมันนะพี่น้อง ตำเขียดตำกบมันละ ใส่แป้งนัวเลยพี่น้องเลย เปื่อยคักปัญญากบนี่พี่น้อง
เจ้าหากินเดียว
ใส่ น้ำลงไป ป่นกบป่นเขียด ใส่ผักหอมมันพี่น้อง บ่ใส่น้ำลายดอก ใส่น้ำน้อยนึง อ้นก็สิใส่ผักหอมเลยพี่น้อง ใส่ผักหอม อ้นก็สิมาแกงหมูใส่ แกงหมูใส่ผักตำลึงต่อเด้อพี่น้องเด้อตำเผ็ด นี่อ้นก็สิมาคั่วหมูเลยพี่น้องเด้อ คั่วหมูก็ใส่หมักเผ็ดพี่น้อง ใส่หมักเผ็ดแล้วก็ใส่อ่า หัวฉิงไข่ ใส่หัวข่าใบมะกรูดด้วยพี่น้อง อ้นสิแกง ใส่ผักตำลึง นี่เฮากับฝาหม้อปิดไว้ก่อนพี่น้อง แกงใส่หม้อไฟฟ้า คั่วเฮาก็สิใส่เกลือด้วยพี่น้องเด้อเด้อ ใส่เกลือนิดนึง ใส่แป้งนัว ใส่แป้งนัวนิดนึง ใส่แป้งนัวหลาย คั่วจนหมูมันสุกพอแหละพี่น้อง แค่จะได้หม้อไฟฟ้าอ้นเพิ่นเอามาให้ใช้พี่น้อง มันก็ประหยัดถ่านอะไรเงี้ยแต่ว่าก็เปลืองไฟ ประหยัดมันพี่น้อง อัดไว้ก่อน หม้อพดละอ้นก็เอาน้ำลงเลยพี่น้องเด้อเอาน้ำใส่
ยืนหายเงียบนี่ ไปเมื่อมันสิได้
เอาน้ำใส่พอดีแล้วพี่น้องเด้อกะเอาพอดีพอดี
มันได้หาย
ก็พี่น้องน้ำสำเนีย แล้วเราก็พาหม้ออัดไว้ ให้หมูสุกให้มันสุกแล้วเราก็จะเอาผักลง นี่อ้นก็สิมาตองปลาแดกใส่นะพี่น้องเด้อ ตองปลาแดกใส่ แล้วเราก็ต้อง ใส่ปลาแดกก่อนพี่น้อง ใส่ไปสำนีไปก่อน ใส่ปลาแดก น้ำกำลังเดือด เอาผ้าหม้ออัดไว้แล้วพี่น้องได้หลังจากตองปลาแดกแล้ว บัดนี้ถ้าให้หม้อมันผดกระคากเราจึงเอาผักลง ตอนนี้ก็หม้อก็ผดแล้วเลยจ้าพี่น้องแต่ว่าแพ็กกระต่ายบ่ได้พี่น้องมันฮ้อนมันก็เลยดับ ให้มันผดกว่านี้พี่น้องผดกว่านี้จึงเอาผักลง พี่น้อง แกงกระเปียกใส่ผักคะ ต้มกระเปียกใส่ผักคะพี่น้องผักสะอมนะผักเน่าพี่น้อง ทางไทยเพิ่นสิเอิ้นผักสะอม
นิดเดียวอะ
ทางลาวเพิ่นเอิ้นผักคะเด้อพี่น้องเด้อ เสากุ้งเพิ่นเป็นคนเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อสูตรของเสากุ้งพี่น่ะ ผักคะหรือว่าผักสะอมพี่น้อง แต่อ้นยังบ่ได้ซีมน้ำเพิ่นดอกว่ารสชาติมันเป็นแนวใด เพิ่นหาลองกินลองเบิ่ง กินเบิ่งดูกินโซพี่น้องเบิ่งดู เบิ่งพี่น้องกินข้าวเปียกกับผักคะ เป็นไดกุ้งแซ่บบ่
ก็คืออยู่ได้ปลา
จะคืออยู่ได้ว่ะ ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อกับต้มกระเปียกใส่ผักคะลองเบิ่งพี่น้อง สูตรไผสูตรมันมักไผมักมันผู้ใดมักกะเฮ็ดกินผู้ใดบ่มักกะ แล้วแต่เนาะ แซ่บเสย เอาอีกคำลองเบิ่งดู อ่าก็ แซ่บเราอ่ะพี่น้องเลย ลองไปเฮ็ดเบิ่งลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนะแล้วก็เพิ่นจับเนี่ยก็คือผักคะแหละพี่น้อง แซ่บเราอ่ะ หมอพดแล้วเด้อจ้าบัดนี้อ้นก็สิเอาผักลงเด้อ
แซ่บเดียว ราคาแซ่บบ่
เอาผักฮ่องเต้ลงพี่น้องหรือว่าผักกันตุ้งอะไร
มึงชิ้นนี่บ่
ผักฮ่องเต้หรือว่าผักกันตุ่งลง เอาลงไป
ลองชิม
เราจะทำเพิ่นขอซีมพี่น้อง ขอซีมต้มข้าวเปียก ขายบ่ออกแล้วสิ แกง
ได้ปะ
แล้วก็เอาผักตำลึงลง ผักตำลึงเก็บเอาอยู่ข้างทาง ผักตำลึงลงนะพี่น้องเด้อ ใส่หลายๆผัก กินผักหลายๆมันจึงบ่อ้วน หักใส่หมูสามชั้นเลยพี่น้องเลย อ้วนค่ะ
แซ่บแล้ว
น้ำก็ใส่น้อยหนึ่งบ่ใส่หลายพอดีเหมาะเจาะ นำไปด้วยผัก ชะอม ผักชะอมหรือว่าผักคะเด้อจ้า นำลงไปพี่น้อง เดี๋ยวเอาผ้าหม้อปิดก่อน แล้วพี่น้องแกง หมูใส่ผักตำลึงแล้วก็ใส่ผักฮ่องเต้หรือว่าผักกันตุ้งอะไรพี่น้อง แล้วก็ผักชะอมลงบนท้าย แล้วเลยพี่น้องเด้อแกงอ่อมกัน สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ห้องก็อยากหกเลยเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวกับแกงผักพี่น้องผักตำลึงแล้วก็ผักฮ่องเต้ ใส่ผักคะน้ำพร้อมแซ่บ เสียงพัดลมได้โผล่ๆแกงฮ้อนๆเลยสดกินฮ้อนๆ ไปสิเบ็ดกับบ่ได้ บ่ได้ปลาครับ
ต้องมีแก้วจำ
เจียวกบกับเพียก จะลวกผักตำลึงอ้นไปเก็บพี่น้อง
โอ้โห
มาเด้อจ้ามาทุกคนทุกคน แซ่บ ทางหลังก็จะหกๆแน่พี่น้องเป็นบันนอนบ่ต้องทำผู้ขึ้น แล้วพากันกินข้าวมื้อนี้กับเสื้อผ้าอ้นแล้วก็เซากุ้งแล้วก็เซาเออแล้วก็เบาอันเซาทำแซ่บบ่ทำแกง
แซ่บอยู่แต่ว่า ตอนพักง่าย
เนาะ
พอดีเลยป่ะ
ๆตักเรียกได้
พอดี พอดี แซ่บ แซ่บหลายพี่น้อง แกงใส่ผักคะก็แซ่บเลย ว่าสิแกงใส่ปลาแห้งแหละปลาแห้งบ่มี ก็เลยแกงใส่หมูแทน
อืม พักของวัน
ผักของชู ผักของเป้ มันจะแนวแซ่บๆเนาะ
เอาคนละ
ชาวกุ้งก็ กินนั่นต้มข้าวเปียกใส่ผักคะพี่น้อง
เอามากินไหม
แซ่บปะ
อืม
จะบอก
ผักคะมันไปกินไหมข้าวเปียกกินแล้วแซ่บแล้ว
ปลาขาวมาแล้ว
เออมากินเนาะ
ข้าวเปียกแซ่บข้าวเปียกใส่ผักคะ อยู่นำกันสามคนสามแม่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะจ๊ะพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำคอมเมนต์นะจ้าสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย
สวัสดีบ๊ายบาย